ครับกลับเข้าสู่รายการ Doctor Smith นะครับในช่วงที่สองแล้วล่ะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการได้ยินไม่เท่ากันของเขานะครับสรุปว่าคุณอุ๋ยนะครับคิดไปเองนะครับอ๋อแหม
ครับ ครับผม <laughs> แหม
ดูเสียชื่อมากเลยทีเดียวในช่วงนี้เดี๋ยวมาดูกันอีกทีในรายละเอียดดีกว่านะครับเกี่ยวกับอาการปวดหู
ครับ ครับ ใช่ครับ
อ่า
เวลาอยู่ในในสถานบันเทิงหรือไปทำงานนะครับผมร้องเพลงแล้วแบบปวดหูอะครับแบบ
ครับ ครับ
มันเสี่ยงจะเป็นโรคอะไรไหมครับ
ก็เจอนะครับแล้วก็เสี่ยงเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูนี่อีกทีนะครับไอ้ตัวช่องหูเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ตัวหูชั้นกลางตัวแก้วหูมันจะเหมือนหน้ากลองนะครับ
ครับ
แล้วก็หูชั้นในเส้นประสาทอยู่ข้างในนี่
อืม
ที่ว่าเราเจอเสียงดังมากๆมันกระแทกแรงๆเนี่ยตัวหน้ากลองมันโดนกระแทกเนี่ยมันอยู่แรงอัดเข้าไปโดนเส้นประสาทนะครับเส้นประสาทก็โดนย้ำอยู่เรื่อยๆบางคนจะรู้สึกเหมือนปวดได้ครับ
อื
แต่ขณะเดียวกันเองถ้าโดนย้ำอยู่เรื่อยๆมันอักเสบ
ม ครับ
ระยะยาวนี่โอกาสเสื่อมเป็นคนหูตึงก่อนวัยได้ง่ายนะครับ
อ๋
อืม
อืม
อ
แล้วเสียงดังที่สุดที่ คุณหมอคิดว่าผมจะปลอดภัยนี่มันประมาณ
เออเรามีวิธีสังเกตไหมครับอาจารย์
อ่า มันมีสองอย่างครับ อันที่หนึ่งคือตัวความดังเดซิเบลที่เราได้ยินกันนะครับ
ครับ ครับ
กับอันที่สองระยะเวลาที่ที่ฟัง
ครับเออ
โดยทั่วไปอ่าเราแนะนำว่าโดยเฉลี่ยอย่างภาษามนุษย์ก็ประมาณ
อ๋อต้องดูสองอย่าง
หกสิบ เดซิเบล เจ็ดสิบ เดซิเบลครับ
ที่เราคุยกันอยู่ตอนนี้
ใช่ก็ประมาณนี้ครับ
นะครับ
ก็ประมาณนี้ก็พอแล้วครับ
อืม ครับ
อืม
ที่ถ้าดังประมาณ แปดสิบเก้าสิบ เดซิเบล ก็อย่าให้ฟังต่อเนื่องเกินเป็นชั่วโมงครับ
ครับ
แต่ถ้ายกตัวอย่าง แปดสิบเก้าสิบ ก็อย่างเสียงเสียงมอไซค์เสียงอ่า
แว้น นะครับ
อืมครับแต่ผมว่าผม
เสียงอืม
อืม
น่าจะมีปัญหาหลักๆเวลาทำเพลงนานๆเนี่ยนะครับพอนั่งอยู่หน้าลำโพงแล้วเปิดฟังวนไปเรื่อยแบบ
อืม
โหไม่ควรเกิน
อืมแล้วที่เราตั้งใจ
เปิด
กี่ชั่วโมง
มาก
เปิดดังมากไหมอะครับ
นะครับ ก็ดังเหมือนกันครับ
ถ้าเดซิเบลมันดังขนาดเกินร้อยเกินร้อยสิบเนี่ยปกติแนะนำว่าประมาณไม่เกินชั่วโมงนึงต้องพักอะครับ
ๆครับ ครับ
อ๋อครับ
ครับ
พักแล้วก็รอสักพักหนึ่งถึงมาฟังใหม่
อืมครับ
นะครับ
เจอด่านอีกแล้วนี่มันอะไรกันวะหน้าตาผมใช่ไหมฮะ
อยากรู้อย่างครับ
ครับอืม
ทำไมครับ
ไอ การที่ผมใช้นิ้วแคะหูบ่อยๆทำให้รูหูขยายเนี่ยครับมันมีผลมันมีผลต่อการได้ยินไหมครับ
เกี่ยวเหรอ จริงเหรอ อาจารย์ครับก่อนอื่นเลยนะครับ
ครับอืม
ผมข้องใจมากเขาบอกว่าเขาแคะหูบ่อยๆทำให้รูหูเขาใหญ่เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆเหรอครับ
ไม่นะครับ
ไม่เหรอครับ
ไม่นะ
ทางทาง
ผมคิดไปเองอีกแล้วเหรอครับ
ทางตรงกันข้ามอะหูแคบซะด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
จริงเหรอครับผมเหรอครับ
ใช่
ครับ
ช่องหูมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ตัวผิวมันเรียบมากเลยครับบางมากนะครับ
ครับ
ที่ถ้าเราแคะอยู่เรื่อยๆมันจะมีการอักเสบเนื้อเยื่อมันจะบวมครับ
อ๋อ
พอบวมมันยิ่งแคบครับ
อืม
ครับ
ยังไงกระดูกเราไม่ทำให้มันมันกว้างได้อยู่แล้วครับ
อืม
แล้วรูหูคนนี่เกี่ยวกับการได้ยินไหมครับอาจารย์ครับอย่างเขา
เกี่ยวครับ
ขนาดรู
หูใหญ่มากๆ
ตัวใบหูยิ่งใหญ่ก็ยิ่งดักฟังเสียงง่ายส่วนช่องหูถ้าถ้ากว้างดีก็เสียงก็เข้าดีครับ
เกี่ยวเหรอครับ โอ้ไม่น่าเลย ครับ
ครับ
เวลาเราที่เราไปได้รับเสียงดังๆมานะครับจนเกิดความผิดปกติหรือว่าเกิดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเยื่อแก้วหูของเราเนี่ยครับ
ครับ
เรามีวิธีการสังเกตอาการไหมครับ
หลักๆมีสองอย่างครับอันที่หนึ่งเรื่องการได้ยินถ้าเมื่อไหร่โดนแล้วก็ไม่แน่ใจลองลองทดสอบตัวเองคร่าวๆก็ได้เราฟังเสียงที่เท่ากันโทรศัพท์ก็ได้นะครับ
ครับ ครับ
ถ้ามันต่างกันชัดเจนก็ควรตรวจนะครับ
อื
ครับ
อันที่สองก็เรื่องปวด
ม
อืม
คือหลังโดนกระแทกแล้วยังปวดปวดนานเป็นชั่วโมงครับ
ครับ
หรือว่า มีเลือดออกจากในหูเนี่ยครับ
อ๋อครับ
อย่างเงี้ยควรมาตรวจเลยละครับ
โอ้คุณไม่ควรเก็บไว้นะถ้าเลือดออกนิ้ว
โอ้ถ้าเลือดออกหูผมมาหาหมอแน่นอนครับผมไม่ปล่อยหายเองแน่นอนครับ
ครับ บางทีปวดปวดบางคนก็ละเลยเหมือนกันแล้วปกติแล้วอาจารย์มีวิธีการรักษายังไงบ้างครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บ ของแก้วหูหรือว่าอ่าแก้วหูทะลุแบบนี้ครับ
อ่าถ้าแก้หูทะลุโดยจากอุบัติเหตุเลยนะครับไม่ได้จากติดเชื้อนะครับ
ครับ
ครับ
หลักๆคือ ทำยังไงก็ได้ให้แห้งเข้าไว้อะครับ
อืม
ก็คืออย่าไปแคะอย่าไปยุ่งอย่าให้น้ำเข้าหูแก้หูมัน
ครับ
อืม
สมานตัวมันเองเรียกว่าง่ายครับประมาณ
ครับ
สองอาทิตย์โดยเฉลี่ยมันก็ปิดเองได้แล้วครับ
อ๋อมีโอกาสกลับมาเหมือนเดิมได้
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่ไม่ใช่ขาดแล้วขาดเลยเหมือนกระดาษนี้ใช่ไหมครับ
ขึ้นอยู่กับไอ้รูที่มันทะลุด้วยครับ
แล้วผมเห็นคนใกล้ตัวครับชอบใช้ทิชชู่ปั่นแหลมๆบ้างแย่หรือขนไก่หรืออะไรอย่างนี้บ้างครับมันอันตรายไหมครับ
อืม
คุณแบบนี้
อันนี้หลักการรักษาการดูแลหูดีมากเลยครับ
ครับ
โดยทั่วไปหูเนี่ยมันจะมีตัวเซลล์
ครับ
ผลิตเนื้อเยื่อคล้ายๆขี้หูนะครับ
ครับ
ครับ
ตัวนั้นเป็นตัวเคลือบทำให้ชุ่มชื้นและตัวมันเอง
ครับ
อืม
ผสมยา คล้ายๆตัวฆ่าเชื้อโรคอ่อนๆนะครับ
อ๋อ
อ๋อมันมีอยู่ในตัวมันอยู่แล้ว
ใช่ครับเพราะจริงๆหลักๆขี้หูในหูเนี่ยไม่ควรไปยุ่งมันครับ
ตามธรรมชาติ เหรอ
มันฆ่า
อ๋อ
ครับ
เชื้อและทำให้ชุ่มชื้นได้อยู่แล้วครับ
เราควรปล่อยเอาไว้เหรอครับ
ใช่ครับก็รอมันจะมีกระบวนการคอยปัดขี้หูมาเองครับจนรอถึงจุดหนึ่งว่ารู้สึกขี้หูอยู่ตรงขอบๆก็เขี่ย
อืม
ครับ
ได้ครับ
ก็เคลียร์ออก
อ๋อ
แต่ข้างในอย่าไปยุ่ง
ครับ
งั้นขอถามอะไรโง่ๆอย่างหนึ่งนะครับแต่อยากรู้คือแบบว่า
โอ้ยไม่มีคำถามอะไรโง่หรอกครับเดี๋ยวผมจะตัดสินเองครับไม่ต้องให้ท่านอาจารย์ตัดสินนะครับ
เวลาผม <laughs> ครับ ผมรู้สึกว่าน้ำเข้าหูทั้งสองข้างครับเวลาขึ้นจากสระน้ำมา
ครับ ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ผมเอียงข้างแล้วก็กระโดดเงี้ยผมรู้สึกว่ามันออกแบบเออมันไหลออก
ครับ ครับ ครับ
แต่ไอ้ข้างเนี้ยครับพอกระโดดมันจะเข้าไปข้างในแล้วมันจะมันจะเข้าไปได้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ คือเราปล่อยให้
ถ้า
ตรงข้าง
มันออกมาเองได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับหรือทำอย่างที่ตะกี้ที่ว่าก็ได้ถ้าสองข้างก็ซับๆเป่าๆรู้สึก
อืม ครับ อืม
อืม
มันหมาดๆแล้วเดี๋ยวมันก็แห้งเองครับ
อ่าครับ
ครับ
อืม
อืมเป็นไงครับอุ๋ยครับเต็มที่เลยนะวันนี้นะ
ครับ ครับผมสบายใจเรื่องหูแล้วครับ
นะครับ เออนะครับเคลียร์ปัญหาไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ยงยุทธวสินวงศ์นะครับขอบคุณครับ
ผมหลอนไปเองครับสรุปครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวในช่วงหน้าต้องติดตามนะครับเราเปิดรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านในช่วงออนไลน์คลินิกครับสักครู่เดียวครับ
Doctor Smith.